เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Furora Erikusa นะครับ วันนี้เราอยู่กับช่วงรู้หรือไม่อีกแล้วครับ มากันรัวๆกับช่วงนี้นะครับ คลิปก่อนนะครับบอกแค่ชื่อเพราะว่าผมสัญญาว่าจะทำให้เร็วนะครับ คลิปนั้นก็เลยสาระอะไรอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะมีแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับในเกมนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ Virtual Viewfinder นะครับ ถ้าดูด้านหลังก็จะรู้ว่ามีตลับเกม Team Fortress อยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า Game Over ด้วย และ Virtual Viewfinder เนี่ยก็ได้ออกแบบคล้ายๆกับ Virtual Boy ครับ เกม สามสิบสอง บิตระบบ สาม ดี ครับ แล้ว Virtual Boy เนี่ยนะครับ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แล้วโฆษณาออกมาล้มไม่เป็นท่าด้วยราคาที่สูงเกินไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หรือ ห้าพัน กว่าบาทไทยนั่นแหละนะฮะ และเหตุผลต่างๆ นานา และผลิตเกมตลับมาแค่ ยี่สิบสอง เกม ก็ก็เยอะอยู่นะ แล้วเลิกผลิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ หนึ่งปีเอง <laughs> ของ Nintendo นะครับลืมบอกไป ต่อมานะครับ Love and War Update คือถูกเรียกว่า Bucket List Update นะครับ และพวกทอนนะครับใน Love and War Update ก็มีโค้ดมาตั้งแต่ Halloween ปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับ แต่ออกมาในปี สองพันสิบสี่ ตอน Love and War Update ก็ข้ามไปเยอะเหมือนกันนะ ต่อมาครับ Scout มีความเร็วในการเคลื่อนที่ถึง ยี่สิบสองจุดสอง ไมล์หรือ สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับปั่นจักรยานผมแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะตายแล้ว ต่อมานะครับ ค่าย Bossa Studio นะครับ ที่ทำเกม Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะครับ หรือว่าไอเกมหมอผ่าตัดนั่นแหละ ที่มันบังคับยากๆอ่ะ มีการใช้พื้นฐานมาจากใน Meet the Medic นะครับ เอาเป็นว่าผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกมมันออกมาแบบนั้นนะครับ <laughs> ในเกมก็มีทั้งทุบซี่โครงให้แหลก แล้วเอาหัวใจไปยัด แล้วมันจะฟื้นยังไงวะครับ ซี่โครงแตกขนาดนั้น ไอ้นี่ผมก็สงสัยมานานแล้วนะ แล้วพอมาอ่านในวิกิ ที เอฟ ก็เจอแบบนี้ <laughs> อึ้งเลย <laughs> เมื่อก่อนครับบ้องบอยนะครับ เคยจะมีชื่อว่าบ้องแฟตนะครับ แต่เนื่องจากความคล้ายคลึงกับ The Flash ใน ดี ซี Comics ครับ เพราะว่าทั้งชื่อและลักษณะของตัวละครเนี่ยเหมือนมาก เลยกลบเกลื่อนหรือเปลี่ยนใหม่เป็นบ้องบอยครับ ใช้คำดูโหดร้ายไปเปล่าวะเนี่ย อ่ะ ต่อมาครับแอนิเมชันตอน robot ใน เอ็ม วี เอ็ม โดน Headshot หรือว่า Backstab ไม่ได้ใช้ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไม เมื่อก่อนนะครับบ้านเกิดของเมดิกเนี่ยคือสตุตการ์ดแต่หลังจากที่ Two City Update ก็กลายเป็นลอตเทนเบิร์กนะครับ เดิมทีคลาส Spy มาจากความผิดพลาดของมหาบัคนะครับที่ทำให้ศัตรูเห็นเราเป็นฝ่ายเดียวกับมัน Spy เกิดมาจากอย่างนี้ดูงี่เง่าอย่างไรไม่รู้นะครับ แต่ก็ทำออกมาได้เจ๋งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอึ้งสุดในนี้แล้วนะ <laughs> ไอเรื่องคลาส Spy เนี่ยก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ก็จะทำให้ดีขึ้นนะฮะ เรื่องการอ่านผมนี่ยังเพี้ยนๆอยู่นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายฮะ